9 and 10.
We have 3, 4, 9.
We have four more.
Oh, four more to go.
Yeah.
Okay, 4, 3, 4, 9, and 10. Mommy hot. Look at this long line. So where we should go first? We should go somewhere.
We should go to, yay. Hi, Raquel.
Okay, you go get in line, okay? I'll be right there. โอ้ยร้อนมาก You have to get in line. Either one. You go. Oh,
Well, technically we didn't because I don't want to go.
mommy hot. Okay. Okay, go ahead. Go get in line, then I'll be right there. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊พาลูกมาทัวร์โรงเรียนนะคะ น้องเคซีมาทัวร์โรงเรียนใหม่นะคะ แล้วก็ร้อนมากค่ะ คุณแม่สู้ไม่ไหวขอยืนหลบแดด ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ลายยาวมากลายแบบ คือเขาจะมี10จุดให้เราเดินนะคะ10จุดก็เราจะไปแต่ละจุดแล้วเขาก็จะเหมือนประมาณว่า ติ๊กออกว่าเขาเรียกอะไรดีจะเรียกไม่ถูก ติ๊กออกว่าเราถึงจุดไหนแล้วนะคะ10จุดก็คือแบบเจ็บร้อนมากอะเพื่อนมันร้อนแดดอะก็เลยให้น้องเคซีไปเข้าแถวรอคุณแม่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ <laughs> ร้อนมาก ดูจมูกเชียวสิ <laughs> แดงเลยอ่ะ ร้อนร้อนจัดมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้พาเคซีมาดูโรงเรียนใหม่นะคะ แล้วก็ให้ลูกไปเข้าแถวรอวันนี้น้องเขาแบบดูเหมือนไม่ดีใจแต่ก็ดีใจนะ โรงเรียนจะเปิด เพราะว่านี่เป็นโรงเรียนใหม่สำหรับเคซีเลยนะคะ แล้วก็น้องเขาไปยืนเข้าแถวรอนะคะ ว่ารอก่อนอะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราตามไปดูน้องเคซีกันว่าเขาจะทำอะไรนะคะ วันนี้คุณแม่ร้อนมาก ให้ไปยืนเข้าแถว10จุดนะคะ ก็ให้ลูกไปเข้าแถวรอแบบว่าแถวยาวมาก โอเค เดี๋ยวไปช่วยลูกแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่าเป็นยังไงมั่ง ไปแล้วค่ะ คุณแม่สู้ๆ ร้อนมาก โรงเรียนสวย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู น้องเคซีเสื้อสีขาว ร้อนจะตายใส่เสื้อกันหนาวมา โอ๊ยลูกก็ โรงเรียนใหญ่มากเลยค่ะ เขาอยู่เกรด7นะ ก็สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องของโรงเรียนนะ แต่ว่ารู้สึกว่าดูดีมาก โรงเรียนใหญ่สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ชอบ โอเค เดี๋ยวไปดูลูกละ
Three, four, five, six. We've been to 6 out of 10.
Six already?
Okay, 1, 2, 3, 4,
It's real that we went to six station?
5, 6. We went to seven. Yeah, four, which is this one.
Yeah.
Four, which is this one, and 9 and 10.
ยังเหลืออีก2ที่ค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ได้กระเป๋าฟรีโรงเรียนแจกอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
Amazon.
Huh?
Something for Amazon.
Why don't we done it? Yes. Let's go look around.
Alright.
เคซีกำลังหาห้องอยู่นะคะ หาอีก2ห้อง เหลืออีก2จุดเราก็จะครบ10จุดนะคะ ที่โรงเรียนเขาให้หาตอนนี้เรามายืนอยู่ ร้อนมาก เรามายืนอยู่ข้างนอกไม่มีคนนะคะ คนอยู่ตรงนู้นกันหมดนะคะ แบบจะให้ดู เข้าลายยาว ซึ่งจุดนั้นน่ะเราไปกันมาแล้ว แล้วก็เหลืออีก2จุดนะคะ เพื่อนๆโอเคค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาลูกไปหาอีก2จุด แล้วเราจะครบ10จุดนะคะ ที่โรงเรียนวันนี้ แล้วก็อีก2วัน วันนี้วันอังคาร พุธ พฤหัสเช้า เป็นวันเข้าโรงเรียนวันแรกของน้องเคซีนะคะ แล้วก็เป็นวันที่น้องอเล็กเขาจะเดินทางไปลาสเวกัสด้วยนะคะ แล้วก็น้าๆเขาก็มารับเรียบร้อย โอเคค่ะ เพื่อนๆแล้วเจอกันนะคะ ถ้า
Where'd you park?
Way over there, honey, just come here. เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ 10 จุดเรียบร้อยนะคะ ก็มาทำความคุ้นเคยกับโรงเรียนใหม่ของลูกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วน้องเคซีเดินถึงจุดที่ 10 เขาก็จะมีเหมือนว่าคูปองที่ให้กินพิซซ่าแบบว่าเหมือนแบบส่วนลดพิซซ่า มีการถามแม่ วันนี้ทำงานหนักแล้วไปกินพิซซ่ากันไหม บอกไม่อะแม่เหนื่อยร้อนแดดวันนี้ อะไรหรอ
It's 5 stars.
Five star pizza
<laughs>
มีการ
Wait, wait, hold on. One. It's 4.5.
Ooh, I can smell pizza right now too. And did you smell it?
Because it's really close.
For some
It's less than, it's like 5 minutes.
reason. Really? เขาให้คูปองเขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อนๆแบบว่าส่วนลดฟรีอ่ะนะสำหรับพิซซ่าถ้าใครมาโรงเรียนนะคะ วันนี้เราก็เสร็จทั้ง 10 จุดแล้วนะคะ Did you really want pizza?
Kinda hungry.
โอเค วันนี้เป็นเด็กดีนะคะ พาคุณแม่เดินทัวร์สัก10จุดแบบรู้เรื่องแบบ คุณแม่ก็เดินตามลูกนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราเจอกันนะคะ bye นี่ค่ะเพื่อนๆที่บอกเมื่อกี้ว่าโรงเรียนถ้าเรามาorientation ที่โรงเรียนมา first day back to school เขานะคะ เขาก็จะมีฟรี ticket แบบนี้ให้เราไปกินพิซซ่าฟรีนะคะเพื่อนๆก็นะคะ วันนี้ลูกชายทำดีนะคะ พาคุณแม่เดินทัวร์โรงเรียน 10 จุดโดยที่ไม่บ่นเลยแต่คุณแม่เป็นคนบ่นเพราะว่าบัตรนี้จากโรงเรียน Don't gonna be a lot of people then. โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน